เอาล่ะเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมจาก วันก่อน อ่า มันช่างใหญ่แล้วก็สวยงามจริงๆ อืม เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม เราจะไปกันเลยดีกว่า เพราะเราจำเป็นต้องขยายอำนาจเพิ่มนั่นเองครับผม ตอนนี้เราจะไม่สนใจเรื่องของ ตัวนี้แหละ เราจะเปิดยาวๆนะครับผม ตอนนี้ค่าของ aggressive expansion นั้นค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ overtaxation overtaxation นี่ค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็น่าจะทำให้กบฏเนี่ยเกิดขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนนั่นเอง ซึ่งถามว่าเราสนไหม เราไม่สนนั่นเอง อืม พอมาสังเกตสังเกตดูแล้วเนี่ย ผมว่าผมไม่เคยเห็นประเทศนี้ว่ะ มันคือประเทศอะไรวะเนี่ย อาร์ ดับเบิลยู ประเทศอะไรวะ ผมไม่เคยเห็นเลยวะ <laughs> ตอนแรกเห็นเขียวๆนึกว่าเปอร์เซีย แต่ ไม่น่าใช่ ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับผม เปอร์เซีย ไม่น่าจะหมายถึงว่าไม่น่าจะเล็กขนาดนี้ อู้ ดูว่ากองทัพของศัตรูนั้นค่อนข้างเยอะนะครับผมในเขตนี้ อ่ากบฏเต็มไปหมดเลย ที่ฉันทำอะไรลงไปกันนี่ ไม่เป็นไร เราจะ ดึงดันที่จะสู้ต่อไปนะครับผม เอ้า ออสเตรียเรียกเข้าสงครามกับออตโตมันเหรอ แล้วออตโตมันเป็นคน อ๋อ ปลุกอัลเบเนีย ซึ่งอัลเบเนียอยู่ใน เอช อาร์ อี ก็ทำไมถึงชวนเข้าสงคราม เฮ้ย ถึงเวลาต้องรบกับออตโตมันแล้วเนี่ย อ่ะ ไป ถึงจะยังไม่พร้อมนะผม แต่ก็ต้องเข้าสงครามไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะ เป็นการไม่ เอ่อ เป็นการไม่ หักพันธมิตรกับออสเตรียนะครับผม แล้วก็เราอาจจะสามารถช่วยออสเตรียเนี่ย รบออตโตมันในฝั่งนี้ได้นะครับผม เอ้ย แกไม่หนีจริงๆเหรอ เรียบร้อยแน่นอน ขอสแต็กไว้ได้ไหม อืม สวยงามนะครับผม ผมว่านะผมน่าจะเอาสงครามจากสงครามกับคาซานเนี่ยผมน่าจะเอาดินแดนเดียวไปก่อนนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวไว้มาลบกับครั้งหน้านะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ค่า aggressive expansion เนี่ยค่อนข้างสูงนะ แถมอีกอย่าง เอ่อ เรื่องของ กบฏนะครับผมที่เกิดขึ้นไม่หยุดแถมเราก็ต้องทำสงครามออตโตมันช่วยออสเตรียอีกผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะ ถ้าผมจะ เอ่อ เรียกว่าอะไร ปิดสงครามกับคาซานนะครับผม โอเคนะ เมื่อกี้นี้ทางฝั่งของคาซานมันเพิ่งยึดป้อมคืนนะครับผม ผมจะทำการยิงป้อมแล้วก็ส่งทหารเข้าไปเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเอง ทีนี้ผมจะส่งทหาร สามหมื่น นายผมไปช่วยทางฝั่งของออสเตรียนั่นเองนะ อ่า ให้ตายเถอะ จะไหวปะเนี่ยออสเตรีย อืม คาซานยอมแพ้แล้ว นั่นก็เจ๋งจริงๆ โอเค ผมเอาแค่นี้ เอาแค่ทีเดียวพอ เอามากกว่านี้ไม่ดีแน่นอน หลังจากนี้เนี่ยผมว่าน่าจะดูของสัญญานะผมปิดหมดปีหนึ่ง ห้าหกแปดก็คือเราๆอีกห้าปีนะครับ เราจะ ปราบกบฏแล้วก็ พัฒนาประเทศไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม แล้วก็คอยช่วยสงครามกับออสเตรียนะครับ ฝั่งนี้ ดูเหมือนสงครามท่าไม่ดีเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าออสเตรียเนี่ยเสียกำลังค่อนข้างมากเลย เฮ้ย อย่าทำให้ฉันผิดหวังเสียออสเตรีย นายคือความหวังเดียวของฉันนั่นแหละ อูฟ เดี๋ยวดิ โอ้โห เก้าหมื่น โอ้ my god เอาวะ เสียงดวง อุ้ย ถือว่าออสเตรียทำได้ดีนะ แต่ก็ ดีไม่พอนะครับผม <laughs> ถอย ดูทรงแล้วนะไม่น่าจะชนะนะครับผม โอ้โห กองทัพออตโตมันสองแสน เอ็งไปเอามาจากไหนเยอะแยะ บ้านะ โอ้โอ ศึกนี้รู้สึกมีโอกาสเสี่ยงนะผมที่จะ ชนะได้ยากนะ มาดูกันที่ว่าผมสามารถช่วย โอ้โห <laughs> เออ ใครจะอยู่ก็อยู่ที่แน่ๆฉันไม่อยู่แน่นอน โอ้ รู้สึกว่าเสียชีวิตจากการรบด้วยนะครับผม ให้ตายเถอะ อืม แอร์เรา ผมเอาเป็นเมอร์เชนสันเดิมนะครับผม เพื่อเงินนะ เพื่อเงิน โอ้ สงครามแรกที่ชนะหรือเปล่าเนี่ย ออสเตรีย แจ่มจริงๆ ตอนนี้ปัญหาใหญ่ๆมันมีหลายอย่างนะครับผม ก็คือทหารของออตโตมันเนี่ยมันค่อนข้าง มะเร็งเกินไปนะครับผม นั่นทำให้เราได้ที่จะ ดูทรงแล้วน่าจะ แพ้สงครามกันซะมากกว่าที่จะชนะนะครับผม โอ้ ให้ตายเถอะ ฉันรับไม่ได้เลย โอ้ สถานการณ์ตอนนี้ของออสเตรียกับออตโตมันดูไม่ดีนะครับผม หมายถึงว่าออตโตมันไปได้ดีนะ แต่ออสเตรียไปไม่ดีโอ้โห <laughs> อู้ฟ ตอนนี้สถานการณ์ของออสเตรียก็ <laughs> ดูไม่สู้ดีเท่าไหร่เลย ส่วนตัวผมก็ยังโชคดีนะผมที่ทหารออตโตมันยังมาไม่ถึงนั่นเอง ดูเหมือนว่ากำลังยุ่นยุ่นทหารออตโตมันกำลังวุ่นวุ่นกับ เอ่อออสเตรียเหมือนกันนะครับผม ผมได้ทำการส่งนักการทูตไปคุยกับเอ่อมัมลุกนะครับผมเพราะว่าเผื่อมีโอกาสนะครับผมที่จะ สักเล็กน้อยเนี่ย มัมลุกเนี่ยอาจจะ เอาเราเป็นพันธมิตรนั่นเอง แล้วก็เป็นน่าจะเป็นการดีมากๆเลยนะครับผมถ้าได้มัมลุกเป็นพันธมิตรเนี่ย เพราะถ้าผมผมเป็นคนเปิดออตโตมันเอง กับ ออตโตมันเนี่ยผมสามารถเรียกพรรคพวกนะครับผม ให้เข้ามาสงครามได้ค่อนข้างเยอะนะ มันสามารถ เราก็น่าจะสามารถต่อกรออตโตมันได้นะหรือเปล่าไม่รู้ แลดูจะเป็นอะไรที่ ลำบากสุดๆนะครับผม ให้ตายเถอะเว้ย เราต้องมาดูนะว่า สถานการณ์มันจะ เป็น โอ้โห โลได้ค่อนข้างกากนะครับผมทหารผมอืมรับไม่ได้เลย ฉันรับไม่ได้จริงๆ discipline ผมค่อนข้างมากกว่านะครับผมแล้วก็ morale ค่อนข้างสูงเอ่อ discipline เนี่ยเท่ากันแต่ว่าตัว morale เนี่ยผมค่อนข้างสูงกว่า อืม แต่เราไม่สามารถชนะจำนวนได้นั่นเองนะผมดังนั้นเราต้องถอยร่นนั่นเอง อ่า โอ้รอบนี้เราตายกว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับผม รู้สึกว่าตอนนี้ค่อนข้างเละนะครับผมทางฝั่งของออสเตรีย เออดูไม่ดีเลยดูไม่ดีเลย ถึงทหารจะเยอะก็จริงนะแต่ก็ มะเร็งก็คือมะเร็งวันยังค่ำอะครับผมมัน มันเป็นมะเร็งอะออตโตมันอะ นี่คือขนาดคนทั้งยุโรปนะครับผม คือประเทศเยอะมากๆเลยแต่แบบ ทหารยังอยู่ประมาณแค่ประมาณแสนสองอะตัดไปที่ดูออตโตมันแสนเก้าอะไรเงี้ย <laughs> please nerf ออตโตมัน แล้วก็สงครามได้จบไปเรียบร้อยนะครับผมอัลเบเนียยังมีชีวิตรอดอยู่แต่กลับกันออสเตรียเสียดินแดนไปทั้งหมด สองดินแดนนั่นเองนะครับผม เอ่ออัลเบเนียเสียดินแดนแล้วก็รู้สึกว่า ออตโตมันก็จะเหิมเกริมมากขึ้นนะครับทีนี้ อืม แย่จริงๆนะครับผม โอเคไม่เป็นไรเราจะ ส่องซุ่มซุ่มสงกำลังเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ส่องซุ่มกำลังในแถวมอสโกวีนะครับผมในแถบรัสเซียนี่เองเพื่อที่จะเอาไปต่อกรกับ พวกออตโตมันนั่นเอง โอ้ผมเพิ่งเห็นนี่ว่าว่าตอนนี้นะครับผมมี สงครามลีกเกิดขึ้นแล้วนะครับผมยังไม่เกิดหรอกแต่หมายถึงว่ามีการให้เลือกฝักเลือกฝ่ายแล้วนั่นเองโอ้โหออตโตมันเอาอีกแล้วโปรเตสแตนต์ลีกนะครับผม อีกแล้วสเปนโอ้โหโปรเตสแตนต์ลีกว้า แต่แกเป็นคาทอลิกนะ สงสัยจะมีเอ่อฝั่งตรงข้ามเป็น rival อยู่ฝั่งนี้นะครับผมก็น่าจะออสเตรียเนี่ยนะ ก็เลยไม่ได้เข้าฝั่ง คาทอลิกนั่นเอง เห็นอย่างนี้แล้วก็ ฉันไม่เข้าใจแกจริงๆเลยสเปนนะสเปน แกเนี่ยเป็นคนดีนะแต่ทำไมแกถึงได้ทำอย่างนี้กันนะฮะ ตอนนี้นะครับผมเอ่อสัญญาคาซานเราได้หมดแล้วนะ ผมว่าก็น่าจะถึงเวลาที่เราจะ ขยายอำนาจต่อไปนะครับผม ไปไปไป ขยายอำนาจอำนาจไม่รอใครนะครับผม ผมจะเริ่มคุยกับทานซอเซนานะครับผมเพราะว่าเราจะเอาเอ่อให้เขาเป็นพันธมิตรด้วยนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่า ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่า ทานซอเซนาเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรนะครับผมสำหรับการช่วยเรารบกับออตโตมันนั่นเอง แล้วก็เพื่อไม่เป็นการสร้างปรปักษ์ในเขตนี้เพิ่มเติมนะครับผมก็เลยต้องมีพันธมิตรเพิ่มมานั่นเอง ทำการกู้หนี้ยืมสินนะครับผมแล้วก็จะ embrace นี่เทคโนโลยีนี้ไปเลยโอ้โห เอ่อ สถาบันยุคของ printing press นั่นเองนะครับผม printing press ทีนี้ผมมีความคิดว่าผมจะยึด ไอตัว อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยไม่ไม่ไม่หมายหมายความว่ายึดแค่เมืองหลวงเสร็จนะครับผมแล้วผมจะทำการ อ่า เอาเงินนะครับผมแล้วก็เอา war rep นะแต่ว่าส่วนใหญ่นะ หนักๆจะเป็นที่คาซานนะครับผมคือที่ผมจะเอานะ ก็คือเป้าหมายหลักๆนะครับผมอาจจะเป็น คือแทนที่จะเป็นดินแดนที่ผมอยากได้ตอนแรกนะครับผมผมได้ทำดินแดนประมาณนี้นะที่ผมอยากได้ เพราะหลักๆนะครับผมเราต้องการดินแดนที่มันเป็นเขต อ่า อะไรพอนติกใช่ไหม นี่นะครับผมเขตที่เป็นพอนติกสตีฟนะครับผมกับอูรอนั่นเองซึ่งผมจะทำพยายามทำในเขตขอบเขตของ achievement achievement เท่านั้นนะครับผมเลย เราเลยไม่มีความจำเป็นนะครับผมที่จะต้องไปเอาดินแดนที่เกินขอบเขตนั่นเอง โอเค เมืองหลวงของ อาราดิกอะไรทุกอย่างเนี่ยแตกแล้วนะครับเราจะเอาเงิน transfer trade แล้วก็ผมจะไม่ pillage นะครับผมผมไม่อยากสร้าง aggressive aggressive expansion ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับผม ทีนี้ แต่คาซานแล้วนั่นเองนะครับผม ผมน่าจะ aggressive มันก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมมันอาจจะมากเกินไปนะ ตอนนี้ผมน่าจะเอาประมาณนี้นะครับผม กลับเอาเงิน อุ้ยทหารวิ่งไวจังอะ โอ้โห ไล่จับไม่ทันเลย โอเค งั้นเอาเป็นว่านะครับผม เราจะจบสงครามแล้วก็เอาเงินเท่าที่เอาได้ก็พอนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มีทานโซเซนาเนี่ย ทานโซเซนาเนี่ยกำลังเปิดทัพกับเราอยู่นั่นเอง ผมกลัวว่ามันจะไปเอาดินแดนทัพนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในภายหลังเนี่ยเราจะไปรบกับมันนั่นเอง ซึ่งเราไม่อยากจะทำอย่างนั้นนะ เราก็เลยจะเอาดินแดนประมาณนี้ก่อนนะครับผม เพราะมันได้ครบเขตของ พอนติกสตีฟนี่เอง ทีนี้เราได้วาดเส้นไว้แล้วครับผม เหลือแค่เขตในเขตนี้นะครับผมที่เราต้องเข้าไปเอา รัสเซียเราก็ จริงๆผมว่ารัสเซียน่าจะเต็มแล้วนะ เหลือแต่แค่ตรงนี้ แหม เป็นดินแดนที่ใหญ่แล้วก็สวยงามจริงๆนะครับผม ทีนี้เราน่าจะอัพ Government Rank ได้นะครับผม ภายในวันที่หนึ่งเมษาปีหน้านี่เอง หรือเปล่าวะ โอ้ เราสามารถอัพได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยจะเลือกเป็นของ เอ่อ Open Open Public Election นะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะสำหรับระบบ mechanic นี้ครับผม Militarist กับ Theocrat นั่นเอง ซึ่ง buff ก็ตามนี้เลยครับผม แล้วก็อีกอย่างก็คือ ตอนนี้เนี่ย เราเนี่ยได้อัพ Government Reform มาถึงขั้นที่หกแล้วนั่นเองนะครับผม หมายความว่าเราสามารถเป็น Kingdom ได้แล้วว้าทีนี้ผมก็จะจับทันโซเซนามาเป็นพันธมิตรนั่นเอง แจ่มแล้วก็เราน่าจะหาพันธมิตรเพิ่มนะครับผม อย่างเช่นมัมลุกได้ไหม <laughs> ได้เฉยเลย <laughs> เจ๋งว่ะ ถึงการเลือกตั้งแล้ว เลือกตั้งว่าใครจะเป็นผู้นำนั่นเอง Monastic Order ใจจริงเนี่ยผมชอบของฝั่ง Militarist มากกว่านะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ย Militarist มันไม่ได้เก่งมากนะครับผม ผมเลยต้องเอาเป็น Theocrat แทนนะ นี่ point นกของเราค่อนข้างเหลือแล้วนะครับผม แล้วก็เทคโนโลยีก็ยังไม่จำเป็นต้องไปอัพนะ เพราะมันยังต้องเหลืออีกนานนะครับผม ทีนี้ผมจะใช้ point นกของผมเนี่ยเป็นการเปลี่ยนภาษาให้เป็นปรัสเซียนให้หมดนั่นเอง ไอ้พวกนี้ต้องเป็นปรัสเซียนให้หมด ฉันจะเปลี่ยนภาษาพวกแกให้เป็นชาวปรัสเซียนนะ เมื่อกี้นะครับผม ผมได้ทำการยึดดินแดนของไครเมียตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัวออตโตมันนะครับผม ที่จะออตโตมันจะเข้าตีเรานะครับผม เพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งทรานโซเซนาที่เป็นพันธมิตรนะครับผม มัมลุก แล้วก็ออสเตรียรวมถึงเดนมาร์กด้วยนะครับผม ซึ่งออตโตมันเป็นบอทแล้ว ไม่น่ากล้าหรอกนะครับผมที่จะเปิดสงครามใส่เรานั่นเอง ทีนี้สัญญาของเรากับมัสโควีได้หมดลงแล้ว เราก็น่าจะเปิดสงครามแล้วนั่นเองนะครับผม เพื่อจะกินดินแดนมัสโควีสุดท้ายให้หมดนั่นเอง โอ้ มัสโควี นี่แกมีนายพลสามดาวหรอกเหรอเนี่ย โหโหดเท่เลยวะ ทำไมกันวะ ทำไมแกมีสามดาวแต่ฉันไม่มีว่าสามดาวหึ เอาละครับผม เราจะรอให้จนกว่าล็อกแล้วเราก็จะเข้าไปเลยนะครับผม โอ้โห วิ่งอย่างไว ไหนดูดิวิ่งไวไหม ไม่ไวหรอก อืม อุ้ย ไม่ stack wipe ด้วย โอเคผมจะไล่ต่อนะครับผม น่าจะกลับไปที่เมืองนะครับผม มัสโควี แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะครับผมที่ก่อนหน้านี้ผมลืมอัดนะครับผมว่าผมเนี่ยได้ทำการ จับตัวเองเนี่ยเป็น Open Public Election นะครับผม แล้วก็สามารถอัพ rank ตัวเองเนี่ยได้เป็น Kingdom แต่ว่าด้วยความที่ว่า Development เราเนี่ยถึงพันนะครับผม ผมเลยอัพตัวเองไปถึงขั้น อ่า Empire แล้วนะครับผม แล้วก็เราก็ได้ออกจาก เอช ไอ อี แล้วเนื่องจากว่าถ้าหากเราไม่ออกจาก เอช ไอ อี เนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถ แปลงโฉมตัวเองเป็น Kingdom หรือว่า Empire ได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ไปคอดินแดนซะมากจนมัน state สลายที่เกินจนไม่มี point ในการอันนี้นะครับผม <laughs> โกนี่ capacity เราเลยไม่มีปัญหาอีกแล้ว หลังจากเรายึดมัสโควีไปทั้งประเทศแล้วนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามัสโควีเนี่ยมันจะ ยังไม่ยอมนะครับผมเพราะว่า มันไม่ได้เป็นการสงครามแบบยึดดินแดนนะครับผมมันก็เลยยังไม่ยอมนะเพราะหลักๆเป็นสงครามแบบที่ว่าต้อง งัดหน้ากันนะครับผม ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะยังไม่สามารถไล่กองทัพมัสโควีได้มากเท่าไหร่นะครับผมก็เลยทำให้พอยที่มัสโควีจะยอมสงครามเนี่ยยังไม่ยอมนั่นเอง เท่าที่เห็นนะครับผมผมใช้ไอเดียเป็น quantity นะครับผม ในไอเดียที่สี่นะมันเลยทำให้ manpower ผมรีค่อนข้างเยอะเลยแหละ พันสามร้อยต่อเดือนโอ้โหโคตรเยอะเลยนั่นเอง พยายามวิ่งเล่นไล่จับตั้งนานสุดท้ายแล้วสินะ จะได้จบกันสักที ตายซะมัสโควี แล้วก็ยังไม่ยอมสงครามอีกด้วยนะ โคตรหัวแข็งเลย อะไรวะเนี่ย อ่าในที่สุดก็ยอมนะครับผม แล้วก็สุดท้ายแล้วนี่เองมัสโควีก็ได้หายไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นเรานี่เองที่มาแทนที่มัสโควีนะครับผม อ่าเราจะคอดินแดนให้ครบนั่นเองนะ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ แล้วก็ part ต่อไปก็น่าจะอาจจะเป็น part สงครามใหญ่นะครับผมระหว่างผมออตโตมันนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมแล้วก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม ไปแล้ว